แหนมเนืองหนองคาย ฉันไปเจอที่อ่อนนุชพี่น้อง นี่ โอ้ย อันนี้แป้งเนาะ แช่น้ำไหมหรอ มันก็จะนิ่มๆ แป้งห่อ ผักหลายหลาย ชาพูพี่น้อง ห่อแบบนี้ แม่ฉันไม่ได้กินหลายปีแกเอ่ย อันนี้เป็นพวกแบบน้ำหวานเนาะ น้ำส้ม แล้วก็จะมีถั่วบดใส่แบบนี้ แล้วก็จะมี อันนี้ฉันแห่นเอาเด้อพี่น้อง ฉันไม่มีมีด มะม่วงจ้ะ นี่นะ มะม่วง มะม่วงเปรี้ยว แล้วก็มีกล้วยดิบ บีเอา <laughs> นี่ แล้วก็ห่อแบบนี้จ้ะ มา โอ้ย อยากกินมาก อื้อหือ อื้อหือ แซ่บแซ่บ อันนี้โหระพา มันขาดกะเอย มันเปื่อยโพดเนาะ นี่ใส่แบบนี้ไหมหรอ เป็นน้ำจิ้มราด เปรี้ยวๆ หวานๆ แล้วก็มันๆ ถั่ว มะม่วง กล้วย มันจะแม่นแนวพี่น้องเอ้ย แหนมเนือง อื้อหือ เผ็ด <laughs> พริกขี้หนู แช่นานแป้งมันเหนียว แป้งมันขาดพี่น้องเอ้ย ฉันแช่นานโพด แช่น้ำเปล่านะ ตอนแรกมันจะมาแผ่นแข็งๆ ไหมหรอ นี่ใส่แบบนี้จ้ะ แล้วก็ราด กระเทียมก็มี เนี่ย ป๊าดแกเอ้ย ครบสูตรเลย ผักหลายคัก อันนี้เขาเรียกยี่หร่าไหมคะ อันนี้ผักอะไร ยังไม่รู้จัก อันนี้ฉันลืมชื่อ ของคนอีสานเนาะค่ะเนาะ เนี่ย อร่อย หอม คนชอบกินผักไหมเหรอ สะใจเลย ผักเยอะมาก แหนมเนือง ปื๊ด แบบนี้ ใส่มะม่วงเข้าไป กล้วย มันๆ ฝาดๆ มะม่วงดิบ มะม่วงเปรี้ยว แซ่บ ใส่แบบนี้ เปิดพี่น้อง นี่ เติมเครื่องเข้าไป มะม่วงอยู่ไหน นี่ พริก พริกดิบ อื้อหือ นี่เลย โอ้โห อื้อหือ ปุ้ย สุดคำบรรยาย แซ่บจริงๆ เผ็ดพริกขี้หนู อื้อหือ